หนุ่มตระกูลดังอวยพรหวานถึงภรรยาคนสวยเธอนี่แหละคือสเปคฉัน มีโมเมนต์หวานสม่ำเสมอจริงๆสำหรับคู่ของปอยตรีชฎาและโอ๊คบรรลุ หงหยก ล่าสุดโอ๊คได้ birthday หวานหวานเนื่องในวันเกิดของปอย แถมยังบอกอีกด้วยว่ากางเกงคับแล้วเพราะกินเค้กไปถึง สี่ก้อนโดยโพสต์นี้โอ๊คได้เขียนข้อความว่าเท่าขึ้นหนึ่งปีนะที่รักกินเค้กกันกางเกงคับละสี่ก้อนเน้นๆ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมที่รักรักที่รัก เครื่องหมายสี่เหลี่ยมวันนี้รักมากกว่าเมื่อวาน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสุดท้ายเธอนี่แหละคือเสเปกฉัน ทีมงานที่นี่ ดอทคอม ขอให้ปอยมีความสุขมากๆในวันเกิดนะคะ